ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะหลังจากที่นี่แหละค่ะสภาพครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาหลายวันเมื่อวานมีฝนตกลงมาที่อำเภอรอบนอกก็เลยทำให้อากาศนั้นเย็นสบายขึ้นอุณหภูมิเขาลดลงค่ะปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 38-40 องศาเซลเซียส
ค่ะ
พอฝนตกลงมาแบบนี้อุณหภูมิวัดได้อยู่ที่ 23 องศาเซลเซียสคลายความร้อนลงไปได้มากเลยทีเดียวซึ่งก่อนหน้านี้จังหวัดบึงกาฬต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวมายาวนานฝนก็ช่วยคลายความร้อนลงไปได้รวมถึงฝุ่นละอองหมอกควันในพื้นที่ทั้งฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวก็จางลงไปสามารถมองเห็นทั้งฝั่งไทยฝั่งสปป.ลาวได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะ โดยฝนที่ตกกระจายทั่วทั้งจังหวัดค่ะส่งผลดีต่อชาวไร่ชาวนาเนี่ยจะเห็นได้ว่าชาวนายิ้มได้นะคะการปลูกข้าวนาปลังสามารถดำเนินการต่อไปได้ส่วนชาวสวนยางพาราที่บอกว่ารอน้ำมาหล่อเลี้ยงก็ดีใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าทำให้ต้นยางได้รับฝนใบเขียวขจีพื้นดินชุ่มฉ่ำมากขึ้นพร้อมกับที่จะสามารถกรีดยางจากต้นยางได้แล้วด้วยขณะที่ผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะพร้าวมะม่วงต้นไผ่กิมซุงตอนนี้ที่ปลูกเอาไว้ตามหัวไร่ไปนาได้รับอานิสงส์เหมือนกันพอได้น้ำมาหล่อเลี้ยงค่ะต้นไม้เริ่มแตกยอดแทงหน่อเจริญเติบโตหลังเผชิญจากภาวะแห้งแล้งมาอย่างยาวนานค่ะ
ค่ะ
มาดูเรื่องของการคาดการณ์สภาพอากาศค่ะตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 12 มีนาคมมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เข้ามาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคอีสานและทะเลจีนใต้และยังมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้คือพัดเขาจะพัดเอาความชื้นจากทะเลเนี่ยเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนด้วย
ค่ะ
อากาศร้อนชื้นมาปะทะกับอากาศเย็นจะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ 13-16 มีนาคมค่ะ ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมในพื้นที่ของประเทศไทยตอนบนบ้านเราจะกลับมาร้อนอีกแล้วนะคะเวลากลางวันเนี่ยบางพื้นที่อุณหภูมิทะลุ 40 องศาเซลเซียสก็คือถ้าวัดตามเกณฑ์ของกรมอุตุนั้นนะเขาก็หมายความว่าอากาศจะร้อนจัดนั่นเองขณะเดียวกันมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปกคลุมแถวภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างรวมถึงพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกลมตัวนี้จะทำให้บ้านเรามีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยจนถึงปานกลางจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ก็ไล่ไปตั้งแต่ภาคอีสานตอนล่างลงมาจนถึงภาคตะวันออกพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลเลยค่ะแต่ว่าจะเป็นฝนประมาณ10% ถึง 20%ของพื้นที่เท่านั้นนะคะ